โอ้ยอย่าไปจิกกันจิกกันจิกกันเอามา ออกมาออกมาออกมา ไปไปไป ซ่าซ่า อย่าไปชนกันชนกันไม่ได้ชนกันไม่ได้ เล็กกับตัวใหญ่ไปนู่น เออนั่นไปหาตัวเมียนั่น เออกินข้าวนี้ โอ้โหมันแรงจริงๆยังไม่ทันไรเลยชนละ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ขัน ที่ขันก็ใช้ตอดนะครับ อ้าวตัวนั้นขันไปแล้ว นี่คือการใช้ตอดนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะขันนะครับ นี่ฮะลักษณะของตอดตอดเป่าไก่ มีรูฮะ นะครับ เป็นรูแล้วเป่าด้านนี้ฮะเป่าด้านนี้ แล้วเสียงจะออกมาด้านนี้สองเสียงข้างในจะเป็นไส้ตรงกลางครับอันนี้เป็นของชาวเขาสั่งซื้อ ที่แถวๆผาตั้งฮะ ผาตั้งทางไปภูชี้ฟ้า80 บาทนะครับ ครับ ตัวนี้ขันละ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กอยู่ด้านนี้ เนี่ยเสียงกุ๊กไก่ดูการกุ๊กฮะการกุ๊ก ลีลาการกุ๊ก ครับอันนี้เสียงมันนะครับ ขันท่านะครับ